เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรูปากา อีกแล้ววันนี้มาเจอกันในเกม Wild Crystal แห่ Wild Coaster แห่ถูกแล้วเรียนอะไรคนเดียวครับผมโอเคมาดูกันเลยว่าวันนี้เรามากับทุน 5,000 บาทเราจะไปเท่าไหร่กับ bet ละ10 บาทก็พอแล้วกัน10 บาทก็พอแล้วกัน ยาวๆกันไปเลยกับวันนี้นะท่านผู้ชมมาดูกันนะครับผม โอ้โห10แตกชัวร์เอ้าเนี่ยท่านผู้ชม10มันไม่แตกได้ไงวะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ free game ไหมนะมันจะได้ free game ไหมนี่ไง นี่ไงได้ลุ้นนะอีกหนึ่งตัว เรียบร้อย โหผมนี้วาจาสิทธิ์นะพูดปุ๊บมาปั๊บนะครับผมสำหรับ free game แบบฟรีๆนะ ฟรีเกมแบบฟรีๆนะมาดูว่าจะฟรีเกลือแล้วเปล่าใน10 ครั้งที่หมุนได้นะ เอ้ยโอ้ย การ์ดมาแล้ว scatter มาอีก2อ่ะท่านผู้ชมการ์ดล็อกแล้ว3แบบนี้แตกคู่สวยครับแตกพร้อม J อีกทีนึงแล้วแตกครั้งหน้าแบบนี้โอ้โห แจ่มแมวแวววับกันเลยทีเดียวเชียวเอาไป6 ครั้งคูณ4นะตอนนี้ทุกคน เอายังแตกไม่หนักเท่าไหร่นะคูณ5ไปแล้วตอนนี้เหลืออีก4 ครั้งครับไส้กรอกแตกไป ไส้กรอกแตกไป นั่นไง100 กว่าบาทได้อยู่นะท่านผู้ชมถือว่าเป็นของฟรีนะ ครั้งแรกสุดมันก็จะประมาณนี้นะครับผมเอาไป ยังไงอะ10มาแบบนี้เหลือ2 ครั้งแล้วแตกเอรัวคูณ10แล้วนะตอนนี้ท่านผู้ชมนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคูณ10แล้วนะครับผม ไหวชิวนะตอนนี้ไหวชิวนะเคแตกมาแล้ว หมุนสุดท้ายนะแตกปะ10แตกแล้วการ์ดเคมาลุ้นการ์ดไหมเจพร้อมการ์ดอ่ะโหสวย10รัวไปอีกครับผมเจไปอีกโอ้โหมันเดือดตั้งแต่แรกเลยนะผู้ชม โอ้ไหลไปเลยครับจังหวะนี้ครับผม มาดูกันว่าจะแตกไปถึงเท่าไหร่โอ้โหเงินรางวัลเมกะไปแล้วตอนนี้โอ้โหยาวไปครับไหลไปเลย ไหลไปเลยดูกัน588 บาทนะท่านผู้ชม super mega ที่588 บาท โอ้โห เดือดจริงๆเงินรางวัลรวมครับผม อยู่ที่ 1,050 บาทโอ้โหคุ้มๆอ่ะคุ้มๆอ่ะผมบอกเลยคุ้มๆอ่ะโอ้โห มาครั้งสุดท้ายด้วยนะแหมโอ้โห ไปครับผม เปลี่ยนแล้ว10 บาทเราไปเรื่อยๆเลยช็อตนี้ ยังอยู่นะยังอยู่นะ คุณ 5,000 ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะ 5,900 แล้วนะตอนนี้เฮ้ยการ์ดมา สวยดีครับโอ้โหการ์ดรัวแบบนี้การ์ดอีกทีหนึ่งปะล่ะยังอยู่ครับยังอยู่ เอาเป็นว่าสำหรับคำเตือนนะครับน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุไม่ถึง18ปีพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามเนาะดูชมพี่เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันไปก่อนนะแต่สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อายุถึงแล้วนะแนะนำเลยลิงก์ใต้คลิปนี้กดสมัครกันเข้ามาได้เลยรับรองว่าแตกหนักแตกเต็งแตกจริงแบบโหดๆกันแน่นอนแล้วช่วงนี้นะช่วงนี้ย้ำว่าช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมากจริงๆท่านผู้ชมเข้ามาสมัครกันได้เลยขอร้องกราบกรานกันเลย มีทั้งลิงก์ใต้คลิปแล้วก็มีทั้งหมุดที่ปักไว้เดี๋ยว free game ท่านผู้ชม โอ้โห free game อีกแล้วครับ โอ้โห free game free game อีกแล้ว free game อีกแล้วก็มาดิก็มาดิก็มาดิน้องก็มาดิ เอาเงียบว่ะฟรีเกลือเปล่าเนี่ย เจไม่แตกหน่อยเหรอ เอ้ย ยังไงอ่ะ โอ้โห น่าจะออกที่ฟรีเกลือครับท่านผู้ชมครั้งนี้ ยังคูณแค่2อยู่เลยนะ คูณ3ขึ้นไปอ่ะ นี่การ์ดแตกทั้งแถวแบบนี้โอ้โหมีสิทธินะท่านผู้ชมคูณ4ไปแล้วนะตอนนี้แล้วคูณ5ไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหเดือดครับเดือดครับ เดือดครับช็อตนี้เดือดครับ เดือดเดือดเลยช็อตนี้โอ้โห อย่างเดือดนะครับผมช็อตนี้ ดูไปเลยดูไปเลย ปิ้ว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 ขออนุญาตนะครับขออนุญาตกดตัวเองลงไปข้างล่างหน่อยโอเค โอเคดีขึ้นหน่อย ติ้วติ้วติ้ว ยอดเยี่ยมกันไปเลยกับ757 บาทนะท่านผู้ชม โอ้โหเรียกกันได้ว่าเดือดเดือดกันมาตั้งแต่แรกเลยเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งคลิกคลิกให้กับช่องซูรุปะ ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกๆวันแน่นอนไปแตกอีกแล้วเงินรางวัลก้อนโตครับผม ไหลไหมอะไหลหรือเปล่า ไหลหรือเปล่าส่วนนี้ไหลหรือเปล่าโอ้โหได้เมกะครับ390 บาทนะโอ้โหชิวครับผมไหวชิวตอนนี้ ทุน 5,000 บาทตอนนี้เราก็ยาวไปแล้วนะครับเงินรางวัลรวมมาดูกัน 1,150 บาท ได้มากกว่าเมื่อกี้100 บาทอุ้ยแต่ได้ free game แบบนี้ก็ชิลแล้วนะผมว่าได้ free game แบบนี้ก็ชิลแล้วนะ ยาวต่อไปครับ โอ้โห scatter มันมาล่อผมง่ายๆเลยอ่ะท่านผู้ชมมาล่อบ่อยมากๆเลยนะช็อตนี้ มาดูกัน นี่ไงเห็นปะ scatter ใหม่แล้วโอ้โหวันนี้มันวันของรถไฟเหาะครับท่านผู้ชม มันวันของรถไฟเหาะนะ โอ้โห เรียบร้อยเลยช็อตนี้เรียบร้อยเลย โอ้ไม่ได้กดซื้อเลยนะครับผมสังเกตดูที่หน้าจอได้เลยไม่ได้กดซื้อเลยช็อตนี้โอ้โห มาเลยครับ free game รอบที่3 free game แบบฟรีจริงๆนะฟรีจริงๆเอาเป็นว่าสำหรับคำเตือนกันอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุยังไม่ถึง18ปีก็ที่ยังไม่แนะนำให้เข้ามาเล่นนะครับผมแต่สำหรับใครที่อายุถึงแล้วก็อย่าลืมกดสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยโปรโมชั่นเยอะมากนะช่วงนี้รับรองว่าแตกหนักแตกเดียวเดี๋ยว บวกอีก10หมุนท่านผู้ชม บวกอีก10หมุนรับรองว่าแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแน่นอนนะครับผมโอ้โหแตกกันไปรัวๆแน่นอนมาเลยครับผมตอนนี้ แตกในนะแตกในนี่โหดมากเลยนะแตกในอ่ะหมายถึงเกมนะครับผมหมายถึงเกมนะกรุณาอย่าคิดลึกนะครับผมยาวกันไปกับเงินรางวัลก้อนโตๆและ รางวัลเมกะ ไหลถึงซุปเปอร์แล้วเปล่าล่ะไหลถึงซุปเปอร์แล้วเปล่าล่ะ ไหลถึงซุปเปอร์แล้วโอ้โหนี่ไง super mega ครับผม น้องๆหนูๆท่านไหนที่อยากได้เกมไหนนะครับหรือว่า FC ท่านไหนท่านผู้ชมท่านไหนนะครับผมมิตรรักแฟนเกมท่านไหนที่อยากได้เกมไหนอยากให้ผมเล่นเกมไหน bet เท่าไหร่หรือว่าทุนเท่าไหร่ก็เม้นมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยสามารถเม้นมาพูดคุยให้กำลังใจกันได้นะผมอ่านตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับพอดีช่วงนี้ผมเหงานะมา ยาวกันไปต่ออีก14หมุนเลยผมว่าน่าจะอีกสักหน่อยแล้วกันนะอีกสักหน่อย มา ถึงไหนแล้วตอนนี้โอ้โห มันมา scatter มาให้เราหมุนฟรีอ่ะฟรีแบบฟรีจริง เกมนี้วันนี้นี่แบบดีมากเลยนะดีมากเลยนะตอนแรกผมว่าผมชอบ gameplay เฉยๆนะแต่ข้างในแบบผมไม่ค่อยแตกแต่รอบนี้คือแตกดีนะท่านผู้ชม การ์ดตั้งมาแล้วแบบนี้ตั้งเขาการ์ดมาแล้วแล้วแตกโอ้โห โอ้โหแล้ว นี่ไงท่านผู้ชมนี่ไงที่ผมจะบอกโอ้โห ประเด็นคือมันคูณเยอะไง แตกน้อยแต่มันคูณเยอะไงเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ไหลไปเลย super mega แน่นอนครับท่านผู้ชมไม่ต้องลุ้นอะไรให้มากความเลยช็อตนี้ ไหลไปยาวๆเลยนี่ไงผมบอกแล้ว น่าจะหลักพันไหมทุกคนคิดว่าหลักพันไหมถ้าใครคิดว่าหลักพันลองคอมเมนต์มาดูนะครับไม่ถึงนะครับผม788 บาทก็ไม่แย่นะก็ไม่แย่นะเดี๋ยวรอดูตอนเงินรางวัลรวมนะท่านผู้ชมโอ้โหยาวไปต่อครับผม โอ้โห6 ครั้งนะตอนนี้มันคูณ12ไปแล้วนะ เหลืออีก4 ครั้งอ่ะน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะเอาเป็นว่าเอาไว้ประมาณนี้ดีกว่านะขออนุญาตไปลุ้นต่อเองแล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของซูรูปะกา กันด้วยนะครับผม สำหรับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอุ้ยพูดอะไรเนี่ยเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม